สบายดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้สุขอนพี่น้องเขามาหนีพอกันเกล็ดเดือบเฉินเคยก็บ่าแอ๋น้อยพี่น้องเนาะมาหนีเม,น,ม,มนูสูตรเด็ดพี่น้องมาหนีลงทะเลน้อยหนึง่งกินกั้งพี่น้องอันนี้ตัวสดสดพี่น้องโอ้กั้งสดเลยอยู่แกะไม่น้อยแกะไว้นี่แบบลวกใช่ไหพี่น้องแบบลวกซุกแล้วมันจะขาดเท่น้อยหนึง่งกับกุ้งพี่น้องกุ้งแม่น้ำ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเข้มข้นเห็ดเองเลยพี่น้อง,ออง,ง,องเ,งาเงาอเา,าพี่น้องมาบ่บไหลจะแซ่มมันกระโดดโจจ่เลยพี่น้องวันนี้หมกทัวแนวแก้มก็พักนะใส่ถุงมาอลดวันนี้ใส่ถุงมาอลดขนมจีนข้าวปุ้นพี่น้องมากรจาดมึงจะบาดเบิ้อบ้างบรรยากาศวันนี้ เลือบแดดพี่น้องแดดหลังฝนฝนตกฝนเศร้าแล้วก็ลองโอ้ยปลาอปลาแข็งหน่อยลองให้ล่งหน้าหลายแทกพี่น้องเอ้ยพี่นงนี้เมื่อกี้บ่เคยกินกั้งพี่น้องมาลองเบิง้งนี่แซ่บๆเลยพี่น้องไม่พี่นอ้นองมอั้ยแกอยากงาบเว้ยกุ้งซุกเดี๋ยวแกยากเว้ย Ừ. ừ. Cầu thà quên ừ. Căng cái nào Loan bưng để chấp để bài để khai, Một cái chính thức thừa bưng เนี่ยลายขนาดซื้อมาโลนหนึ่งม้วนอือโอ้เด้เรื่องเว้ยเอาไปลองมาโวมกันมาหน,นี่กินเขาตอนสวยวันเป็นเขาเที่ยงอ๋อหักกัด พักสลัดข้าวทองโอ้หอมฝนหลายอย่างอยู่ตัดหามาหืมลองเบิ่งพี่น้องตัวนี้วันที่เป็นแนวได้เบิ่งอนั่นนั่นกั่งกั่งซุดซุดเส้นนำโซดามาหยิบด้อยลองเบิ่งพี่น้องนั่นน่นโอ้โหเฮานัน อดเลยอืมโอ้นุ่มเลยพี่น้องนุ่มๆหอมพี่น้องมายังการมันห,ยยหนึ่งยุยู่ยุนไให้เกาป่นนิ่มไปใส่บุไดออกมาหน้าเขากลาลัางมานออนเขาทาสนุสิบเอ็ดตามบ้านเพนิ่นเนอื้อนเนาะ แกนักกับว่านบางบางพี่น้องเบิร์ดเป็ดเลยอใส่การเสยพี่น้องเลยเอาพี่น้องมาเจ็บเสีบ้ังกันโอ้เรื่องเว้ยรบกระปุน nhựa cặn nắng nó nắng nọ con lăng nó nắng nọ con kè mà nha mù nha nọ lỗi nào ui mù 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 này bố mù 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 mà lại bố đại bố ตะก,กี้กับบุฟเฟกินพี่น้องเพระาะว่าอันนี้นมันคือบ้านเ้าบาร์ีทะเลเนาะกับสั่งจากอันประเทศเพื่อนบ้านเนะะเาะบางทีบางน้องคือมึงน่าจะไทยประเทศไทยกับเวียดนามพี่น้องสั่งเขามากินเป็นมังคา,ายหายรุ่นหนึ่งรุ่นตัวน้อยโลละร้อยพี่น้องตอนนี้ซื้อมาโล้นึ่งว่าอย่างกินบุฟเฟเอาแบงให้เขาเจ้ากินน้ำแน่ ก,นะกุ้งเนี่ยกุ้งเลี้ยงขนาดกุ้งแม่ยดนามขน่ดนะสองโลเจ้วมาบวบบ้าบวหวานเล็กน้อยเลี้ยงว่ามาเป็นรองมะตัวจาดเลยน้ำจิ้มตัวนี้ป้าโตแม่เขาลูกอ้อยจัดมาให้จะเลี้ยงเลยน้ำจิ้มจิมจ้มเบิองเป็นยังไงบ้างจ๊าบอกเป็นแบบนี้แบบนี้ ไว้กันทดน,น,น,นองมาแชเหมือนกันตัวนี้ดิบนองเดนด่ดิบเจ้าขอตัวขอไปผบุกินยิบเนาะแต่ว่าตัวนี้สุกแบ่งกันอยู่แหนไว้ลองกินดิบบางนะแต่ว่าตัวดิบนีสีแซ่บกัวพี่น้องรสชาติมีสีนุ่มนวลในปากเลยป้ตัวเรื่องอยู่ มาพี่น้องมะกำลังขีดเที่ยงพอดีมันนี้จวดจาดเลยเมื่อกี้นี่มีไก่ใจดีบนโท่มากเป็นรูหข่เบืองเป็นบิดโอ๊กให้เบืองเป็นซอยเหลือไอ้ผู้ถูกยากพี่น้องถูกทั้งบ้านคนละทั้งเกียรติไต่คนละของเราเพราะว่าเราหัน ครอบรัวก,กับทุกอย่างเนาะอยู่กระตูกระเมียมแต่ว่าได้ลูกหลยพี่น้องหาคนเป็นสิบวัยเลี่ยงแล้วขาดเคื้อนกันอยู่กันกินเขาแน่น้าแน่่ยอดีตซอยพี่น้องเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวเ่าเอ๋น,น้อยต้องไปได้สีไปีท้ายคิดเป็นพี่น้องเบิ้งแล้วก็ไปซอยเพื่นอน เป็นอยู่ยังไงเป็นยังไงตอนนี้เนาะช่วงนี้พายุเขคาพี่นอไไ้องไปใส่ยาโควิดกะโอ้ยเริ่มระบาดสามเป็นควบคุมได้อยู่แต่ว่ากัเฮากับญาตนะในการไปกันมากนี่โอ้ยญาตแย่งเด้พี่น้องเลยต้องใส่ผ้าปิดปากปิดดังใส่แมสทุกครั้งกับออกจากบ้านจากเพื่อนแต่ทั้งรดีทั้งรัฐบาลเพิ่นกับโบจะห้ออกจากบ้านจากเพื่อนเนาะ ไปยองตั้งแข็งเ,เลยบอท่านไหนไปใส่พี่น้องอืมเน,เนื่ยอยเ,เดียวอืมได้ฟิวเอาทาครับอืแดดเริ่มมากเลยพี่น้องสวดายก่อนฝนตกเศร้าแดดมากบาด อ้าวูุดเดียวเราเดีมันอมโอ้จิ้มจวดจัดคือแม่ลำอ่อยเบาดีวะเข้าห้องไหมแชร์มึงกันคือบางครั้งพ่อค้า,ากับบริษัทั้ง ไทยคิดตรงไหนเป็นหนอเนาะมังข้างกะบางมื้อกับเป็นหน้าพระเทาอืมกินสร้อยปลาบางวอนมักสร้อยปลาเยอะ,ะเมื่อไปปกัปกเซ่ที่ไทยสร้อยปลาน้ำขวังนันเนสอะไรบ้ามาจุเลย Mày phải nói, mày. Young thật chắc tất nát. Ach, ở đây là ngôi bây giờ. Nam mùng ngam. Mắt đi. Mm, ừ. thai Đừng áo, đừng áo lên à, Nào, nó đừng ngó đừng ao đây này Nè ô hm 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 ba, hm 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 con ba, hm hm phốt. Mm hmm. เนื้อมันนุ่มเพื่องเนื้อนุ่มแห้งจริงน้ำโอ้ดั๋ยวนี้ขีบนาอยู่คักอยู่พี่น้องเลยคัดก,กันดีแบบซุกนี่เด้๋พี่น้องแบบซุกเขาไปลวก แบบสุกเพราะว่ามันไม่อยากสดพี่น้องมันก็อยากติดอยู่ในมันมาตัวเตศกาลพี่น้องเลยอ มันในวันอาทิตย์พี่น้องเลยมันเอาบริษวณไปใส่มาหายมาหน้าคือเอาส่วนกักโตว,วันนีม้มาแก้มตัวนี้เขาอืม tha của thảo không luôn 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 thứ bảy nói thì mặc miếng kim đường cõi đường soi xoay chú đía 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 nè mặc Ừ. ừ. โอ้เกราะแตกเลยพี่น้องเลยมันแดดแน่นนนึงมันยังกับสิงไคกระไขคมันหอมรสชาติหอมออกมาหนึง่งแขนเข้มข้นเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง อ้อนเบิด่น้องเสียดายนกันทุกคนทุกคนมักก <ito> ินแบบแซ่ลม์ปลาไปมอกกับมากอยู่แต่ <sh> ははันมือนเอาแบบนี้ก่อนมักเฮ็ดเองนะซีฟูดเองมันแซ่บ Ba, mm. Mm. Mất của tôi không yên lê quang ba mì nữa như vậy mhm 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 อ๋คลิปนี้พี่น้องก็ข,ขอขอบความขอบใจพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมหรือว่าอยากอ่าเรียกว่าเขามาซับสไครต์เนาะมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่องยูทูบบายไอน้อยเนาะก็คลิปนี้พี่น้องเขาก็ตรลำลากันใช่เนีก้ก่อนพี่น้องพ่อกันตั้งคลิปต่อไปวันนี้บายไน้อยขอกล่าวคำ่าสบายดี